ยิงหนูกองข้าว ดำๆคุมมุมอยู่นั่น ระยะสี่เมตร สี่เมตรกว่า หนูน้อยฟังเสียง เดี๋ยว ถืกหางวะ โอ้ย ได้ญ้อนยิง ยิงได้ญ้อนยิงถืกหางตัวนี้ หนูตัวนี้ หลุดซะเนาะ ต้องเหยียบไว้ก่อนนะครับ มันถืกหาง ได้ญ้อนยิงถืกหางอีหลีเด้ โอ้ย ก็ญ้อนมันบ่ได้ยิงหนูบ่ถืกเลยแหม คันบ่ถืกหางเลยสิบ่ได้ตัวนี้ ยิงหนูกองข้าวบ่เก่งครับ ไม่เคยสั่นแต่ตอก ยิงบ่ค่อยได้ ยิงบ่เป็น นี่ยิงจนมันได้ล่ะครับ <laughs> ถืกหางนับแต้มบ่นี่ <laughs> โอ้ย มาถืกหางคักถืกหางแหน่ เบิ่งแหน่ บ่ขาดบ่สีกบ่ขาดเด้กลางหางคักแน่ๆเด้อ เล็งใส่กลางตัวมันเด้อ มันขวมไปจั่งใดแล้ว มันดิ้นไปจั่งใดแล้วหนูก็เด้ มันก็ละไวโพดเว้ยหนูพุก ยิงบ่ค่อยได้แหม ยิงไปแหน่ตรงเป้าอยู่แต่ว่าหั้นบ่ถูก มันมันคือจั่งมันหนี โดดหนีก่อนนี่ เอ้า แต้มหนึ่ง